สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ โซเชียลแฉพฤติกรรม สงสัยแม่ติดการพนันเลยต้องการเงิน โซเชียลสงสัยพฤติกรรมคุณแม่แตงโม กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาผู้ชมรายการโหนกระแสอึ้งไปตามๆกันเมื่อนางพนิดาศิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดามาร่วมพูดคุยในรายการของเรื่องราวประเด็นลูกสาวในรายการที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรของรายการได้ถามถึงคุณแม่ประเด็นกลุ่มเพื่อนๆของแตงโม ซึ่งก่อนหน้านี้แม่เคยเปิดเผยว่า ไม่พอใจฮิปโปฉันทนะเพื่อนของแตงโมเรื่องเกี่ยวกับประเด็นประกันภัยที่แตงโมมอบผลประโยชน์ให้กับลูกสาวของกติกซึ่งแตงโมรักและดูแลเป็นลูกบุญธรรม เมื่อถูกถามถึงประเด็นนี้คุณแม่เปิดเผยว่า ได้พูดคุยกับฮิปโปแล้วเรื่องนี้ และยกโทษให้ฮิปโป 50% ส่วนที่เหลือแม่ยังรู้สึกแปลกๆทั้งฮิปโปแอนนาและกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มนี้ของแตงโมเพราะเขาไม่เคยมาคุยอะไรกับแม่มากนัก แต่ยังคอยไปให้ข่าวเกี่ยวกับแตงโม โดยไม่มาปรึกษากับแม่ก่อน โดยเฉพาะเรื่องพิธีของแตงโมที่คุณแม่ได้วางแผนร่วมกับโบสถ์ไปเรียบร้อยเตรียมตัวจัดงานไว้หมดแต่เขากลับไปให้ข่าวว่าจะเปลี่ยนที่จัดงานทั้งที่ไม่ได้มาปรึกษาคุณแม่เลย แม่ขอบคุณที่แนะนำเรื่องเปลี่ยนสถานที่แต่งานที่คุยไปแล้วก็ได้ท่านธงชัยผู้ใหญ่ในโบสถ์ท่านคุยและเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่คุณไปให้ข่าวจะมาเปลี่ยนแบบนี้ไม่ใช่แล้วมันข้ามขั้นตอน จะมาให้เหตุผลว่าคุณแม่เปลี่ยนแล้วคุณแม่จะได้เงินก้อน คุณแม่ไม่สนใจตรงนี้แค่อยากจะให้งานมันสมกับศักดิ์ศรีของน้องแตงโม เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะทำอะไรมาปรึกษาคุณแม่ก่อนคุณแม่กล่าว ขณะที่แอนนาได้โทรมาชี้แจงในรายการว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่เพียงแต่มาประชุมกันในกลุ่มยังไม่ได้แจ้งหรือบอกใครการตัดสินใจสุดท้ายก็ยังคุยกันว่าต้องเป็นการตัดสินใจของคุณแม่เท่านั้นต้องขอโทษจริงๆหากมีอะไรทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ แม้แต่แอนนาเองเป็นกลุ่มเดียวกันแม่ยอมรับว่ายังไม่สบายใจกับเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกติก ที่เกิดเรื่องก็มีประเด็นมากมายที่คุณแม่ไม่สามารถยกโทษให้ได้จริงๆล่าสุดได้มีชาวโซเชียลต่างสงสัย ว่าที่แม่ต้องการเงินมากขนาดนั้นเพราะเข้าบ่อนหรือไม่ล่าสุดได้มีเพจ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความ สมมุติได้เงินมาแล้วใช้หนี้แทนลูกเสร็จอย่าลืมเอาไปใช้เจ้าหนี้ในบ่อนที่ติดไว้ด้วยนะผู้จัดการมรดก โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นทางคุณแม่แตงโมคงจะออกมาตอบและชี้แจงอีกครั้งครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ